สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พาน้องอ้นนะครับ มาเดินเล่นนะครับผม อื้อหือ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยน้อง น่ารักจริงๆ เลยนะครับผม อ้วนต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมนะครับผม ใครสนใจอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ้นนะครับ โทรมาได้นะครับผม เริ่มต้นคู่ละ 25,000 บาทนะครับผม เริ่มต้นคู่ละ 25,000 บาทนะครับผม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม อ้นยักษ์นะครับ อ้นยักษ์ใหญ่นะครับผม 0825614365 นะครับ ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับผม น่ารักจริงๆ เลย น่ารักจริงๆ เลย น่ารักจริงๆ เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ นี่เป็นตัวเมียครับ มาดูพฤติกรรมนะครับ น้องจะทำอะไรนะครับ มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่ มานี่เร็วเร็วเร็ว ไวๆ เร็วๆ
คุยไปไหม คุย คุย
ขี้อ้อนนะครับ ตัวนี้ขี้อ้อนมาก น้องขี้อ้อน น้องขี้อ้อน
เออ มันเห็นมันก็กระดิ่ง กระดิ่งส่งคอยแล้ว หาย
น้องขี้อ้อน อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ช่อง YouTube บ่าวเดชนครพนมนะครับ สวัสดีครับ